หนาวแล้วเด้อหนาวแล้วบ้านข้อยหนาวแล้ว ออกมาเบิ่งหมากหุ่ง ยามมื้อเช้าหนาวหนาว หมากหุ่งสุกพี่น้อง หมากหุ่งสุก เป็นหมากเอาแท้เอาว่าเบิ่งดูพี่น้องพี่น้อง เบิ่งดู เต็มต้น บ่แม่นมันสิล้มสิหงายแล้วบ่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด โถๆๆพี่น้อง เป็นแท้เป็นว่าเป็นหมากเอาแท้เอาว่า สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วก็สิปิด ไปผ่ากินซะก่อน งามงาม ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ปิดไปกินซะก่อน น่าแท้ยาว่าพี่น้อง บ่มีหยังมาอวด เอาหมากหุ่ง สุกมาอวดกันเด้อ แจ้งมายามเช้าๆ ตื่นนอนมายามเช้าๆมาเลาะเบิ่งสวนหมากหุ่ง อยู่หลังบ้านนี่แหละ หมากหุ่งก็สุกแล้ว ก็มีพออวดนำหมู่กันเด้อ มีสองสามต้นกันเด้อ ป๊าดหมากหุ่งสุกแล้วหมากหุ่งสุกแล้วหมากหุ่งสุกแล้วพี่น้องหมากหุ่งสุกแล้ว ต้นทุนต้นทุน ต้นทุนเด้อ